จะมาจัดนักเตะฟีเจอร์ที่มีค่าพลังเยอะๆไปสุ่มลงแรงกันค่ะมาในระบบ4-2-4นะคะตัวสำรองของเจนนะคะก็เป็นฟีเจอร์ทั้งหมดเลยนะนี่ Overallstat Team นะคะอยู่ที่5,112เลยค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราเอาทีมไปสุ่มลงแรงกันเลยค่ะ กันเลย <Woo! S 1> กดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจับคู่แป๊บน,นึงนะคะ <laughs> so perfect blue skies, almost no wind, beautiful sunshine for a beautiful game. The the here, idyllic. no doubt one of the best days of the footballing calendar and it has added to a really jovial, happy mood in the stands. To raise the level of sound dress you. เจอลาออกข้างให้แมซี่เทนเติมขึ้นมาจ่ายคืนเจอลาแมซี่คืนไปที่เทนขวาเหมือนจะแน่นนะคะอาร์เซนอลเลยเปลี่ยนฟังเจาะทางซ้ายบ้างกามาเวงกาไปตัดบอลมาได้หาเล่นออกขวามาให้ซานโช เอ็มปัปเป้เห็นฟาติแล้วให้ฟาติหลุดมาแล้วจังหวะน,นี้ <c oughs> เฮ้ยเข้าไปแล้ว well that has certainly made things interesting messi จ่ายขนานเส้นให้เทนมาแล้วทเทนได้เปิด Defense there thought they were in good position and they had him where they wanted, yet somehow he's worked the scoring position when it didn't seem on. It's really crafty business. <tops> and that is a new มา. complexion to the game. That's resilience for you, Peter. As a side, they never lost, despite the setback. หาร. And this is thoroughly merited. นี่มาข้ามาให้เทนเทนมงให้เจอราลดโลนานินโยให้ที่เดวิดเดวิดยังไม่เปิดเลี้ยงออกมาก่อนจะเปิดก็ช้าไปกุนเดย์ย่งบอลมาได้ เอ็มปะเป้เห็นฟาติเราให้เหมือนเดิมฟาติหลุดมาแล้วจ่ายนิ่มปั๊บเออเโร้าใจยิงเลยแล้วกันอือยิงเลยแล้ว

หมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกคะ่ะเป็นเจนนะคะนำไปตามประตรูต่อนหนึ่งค่ะเดี๋ยวเ,เราไปต่อครึ่งหลังกันเลยนะคะม,มาแล้วเริ่มครึ่งหลังอ,อาร์เซนอลเปลี่ยนกาก้าลงมาแทนโลนานิมโยนะคะแล้วเปลี่ยนชาบี้อารอนโซโลงมาแทนจิลแบโตซิวาะคะ่ะ Got options out wide. That is some volley, great technique. Oh, that's great thinking and wonderful improvisation. He had to reshape quickly to make the perfect connection. We have got ourselves a game here. Well, เจอห <they both S 2> ลาดลุด <really need S 2> มาแล้ว to ยังไง <this S 1> เอย the เอ๊ยรอตดตัวไปค่ะไม่งั้นเมื่อกี้จะโดนอีกนะคะเนี่ย เดวิดได้เปิดโดนมุ่งสก,กัดออกมาค่ะแต่ยังได้อยูุ่ึงเลยแล้วกันยิงโอ้ยแบบนี้เดฟตัดบอลมาได้ สารโชว์ไหลต่อให้หาแลนเนมาลุมมินิเกกตอกซนให้กากาแมสซี่เจอราลุมมินิเก่อย่างไร ลงออกไปโหใจหายแบบเวฟฟาติสปีดขึ้นมาแล้ว เอาในเตะมุมนะคะกอลลสกาเบียดกับกาคาชนะแต่อ้าใจบอลเสีย Davis goes looking. <laughs> Alaba, Xavi Alonso, and now the breakaway. Koretzka that's put in there. That's a foul. Yes, the referee's given it. Mama. Oh, like this. I เจอละตัดบอลได้นี่มากาคาแทงให้หาแ่นทุกมาแล้วอ้าาาาาไาาาดาาาาดาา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 าดาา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 าอาาาาาเอ้ยก็ยังไม่โดเนเะะานะะาาาะาาฟ หมดเวลาการแข่งขันค่ะเมื However, hey, uh ่อกี้เกือบไปแล้วนะคะเนี่ยเป็นเจนนะคะชนะไป3ประตูต่อ2นะคะหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้เจนด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย